เออ
ปาปาคอมบ้าง
ดูอีก
แค่พวกเฮียนี่ชอบจัดเลยไม่เล่นแบบดูทงดาวทงดาว เป็นสตองอะไร
ไม่ไม่คือ
เอฟเอาอะไรเงี้ยเหรอวะ
คือเกมมันกลัวพี่ยู
อะไรเงี้ย
เฉิดไงก็เลยมันก็เลยไม่ให้เล่นน่าจะหลุดอีก
ไอ้เหี้ยสมัครออกอีกกูอ่ะ
ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ว
เออ
ได้เล่นนะ
พี่ยูพี่เอากลางไปเลยผมมอบบันลังกลางเลยผมดูบันไดให้
ไปเองเองผมไปเอง
ดูให้ขาดนะเออะอย่าให้มันวิ่งมานะไม่งั้นเดี๋ยวบันไดโดนยิง
เองเปิดโปรไว้เลยน้อง
ได้
เอเอลงเอลง
โอ้ยไอ้เหี้ยระเบิดโอ้ห่วย
เอเข้าเอเข้าเอเข้า
เอเข้าแล้วเอเข้าแล้ว
เอเข้าแล้วเอเข้าแล้ว
เอเข้า เอเข้าแล้ว
ได้ตัวหนึ่งกลางกลาง
โอ้อะไรวะเนี่ยมาจากไหนเนี่ย มาบ้านสองนะ
Bomb has been planted.
เอมันมีปลาบนตัดไม่เป็น
โอ้
วิ่งเลยวิ่งเลยยิงขนาดนั้นยังไม่ตายอ่ะเออ
ผมไม่เคยเห็นพี่ยิงแบบนี้นะ
Mission fail.
พี่ตามหลังเขานะเนี่ย
Okay, let's go. Go, go, go.
ปลาระเบิดตัดเป็น
ไปดูคลิปไหมไปดูคลิปไหม
เนี่ย
ได้ยินได้ยินปาไม่เป็น กูปาระเบิดติดรั้วไอ้เหี้ย
ตายแล้วไงพี่ตายแล้วไง
โอ้
มันเข้ามาแล้วนะไม่ได้อยู่จุดแล้ว
Bomb has been planted. Double kill.
มากันแค่สองคนเอง โดด
อยู่หน้าบ้านอยู่พี่อยู่
เก็บเก็บ
กูเลย
กูเลยกูเลยจะไปเอบี
จบยังยังไม่จบหรอก
จบแล้วจบแล้ว
Bomb defused.
มันมาสองตัวเองง่าย
จะหลับ
Mission success.
ถึงว่าทำไมพี่ยิงตูดเขาไม่ตาย เอเยอะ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 
เอ้ายิงไม่ตายอ่ะกดไปแบบสุดๆแล้วนะ
เต็มเลยเต็มเลย
กลางเข้าสองคน
พี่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 เต้ยหลังพี่เต้ยหลัง
ผมฉีกมัน
ในบ้านเราตัวท้ายบ้านเรา
ตัวท้ายบ้านเรา
ลุมลุมลุมมันลุมฆ่ามันลุม ลุมกระโซมมันเลย
ตัวท้ายบ้านเราตัวท้ายบ้านเรา
เจ็บเจ็บเจ็บแล้ว
อีเหี้ยมึง โอ้ วิ่งเลยวิ่งเลยพี่เต้ย อยู่บ้านเราอยู่ตรงนู้นน่ะฝั่งบีอ่ะ ฝั่งบีพี่เต้ยวิ่งพี่เต้ยวิ่ง
มันยิงพี่อยู่เนี่ยเออ
เฉยเลยว่ะ
ปืนกลยิงเขาไม่ตายเลย
Mission success.
เอาป๊อกยิงเฉย
All right, let's move out.
งงมาก
จิตใจทำด้วยอะไร
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the
โอ้โหผมยิงอ่ะ
เอจะเข้าเอจะเข้า
เอเข้าเอเข้า
เอจะเข้า เอกลับแล้ว
เอ้ยทำไมพี่เต้ยยิงทำไมวะ
เอ้า พี่เต้ย
เดี๋ยวเต็มห้อง
โอ้ยมันนั่งอยู่ตรงรถถัง
แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยทำไมตายแล้วมาตึงจังอะ
แซวนิดแซวหน่อยปุ๊บวิ่งยิงแหม
Mission success. Okay, let's go.
เอบีเขาตึงครับบอกเลย เอไม่ได้
ไม่ไม่พี่จะไปกลาง
Headshot.
เอาพี่จะ
Helmet
ใจ
ขึ้นบันไดไงเอาแล้วไปอยู่กันด้วยกันเลยดิ
protection.
น่ะ
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอเข้าแล้วเอเข้าแล้ว เอ เอเข้าแล้ว
โอ้โห
ไอ้เข้าไอ้เข้าไอ้เข้าในเออยู่ใน
เอเข้าเอเข้า
อยู่ที่วางพี่อยู่ที่วาง ที่วางที่วาง
ที่วางที่
ตัวท้าย ลุม ลุม
ที่วางพี่ที่วาง
วาง
เอ้ยเร็วพี่เต้ย ออกแล้วอยู่เคาน์เตอร์
เร็ว
โอ้โห
เอ้น้องเก็บไปแล้ว
ดู คือพี่เต้ยยังจะถือเคห้าอ๋อ ของจริงจริงว่ะ
ปวดแก้ปวดวะ
Mission success.
พี่กู ใช่ที่แต่ก่อนเขาเก้าหนึ่งเขาตึง แล้วนี่
Okay, let's go.
ตึงแล้วเขาไม่เอาอะไรแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูมองไม่เห็น
กำลังวิ่ง
กำลังวิ่ง
เดียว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 
ไปเอต่อ
Double kill.
นี่เป็นไงล่ะ
โดนพี่กูหนีอีสัตว์
โอ้โอ้กลาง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 
เอ เอเอ
มีเยอะเยอะเยอะ
กลางกลาง
เอ
ตัวบีตัวบีตัว
เอมาแล้ว
บีอยู่ตรงห้องห้องวายแล้วพี่
โอ้อีเหี้ย
นั่นน่ะ
โอ้โหทำอะไร
โอ้โห
Triple kill.
กันเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย
ของดีของดี
โอ้โหเฮียนี่ก็ปืนอย่างปืนอย่างกระตีนอีสัตว์
อะไรเนี่ย
ลง
มีตัวหนึ่งพี่
Chain killer.
โอ้ย
นี่นี่
เหี้ย
โอ้
อยู่เอหมดเลยพี่อยู่เอหมดเลย
เลย
Bomb has been planted.
คนไปหรือเปล่า
โดนพี่กูแน่สัตว์ พี่กูเปิดของเต็มด้วยเพื่อยิงพวกมึงเนี่ย
ไปเราเลิกเล่นกันเถอะอ่ะไม่ใช่
อ๋อติดประตู
ไปไหนกัน
ตะโขบมันรู้ น่าจะรู้จริง
นี่
โอ้ย
นี่
เหี้ย
นี่ นี่
โอ้ย
โดนพี่กูดิ
พี่มาแล้ว
นี่
เหี้ย ไอ้สัตว์
เอ้ย
ร้อง
Bomb defused.
มีร้องบ้างอะ
ร้อง
มี
มีแล้วมีแล้ว
Blue team win.
มี มีมีเฮ้ย